เอออันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะก็คือแบบเนี่ยหมอแมนเจอมองเห็นราศีอะไรก็คือจิ้มแล้วก็พูดเลย นะโอ้โหปรากฏว่าราศีมีนมาท้ายสุดอีกแล้วเว้ยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจนะ <laughs> อ่ะราศีมีนครับสื่อนำโชคนะครับอย่างแรกนะครับก็บุตรบริวารเหมือนกันวันนี้สังเกตว่าจะมีหลายราศีที่สื่อนำโชคของคุณเนี่ยมาจากบุตรบุตรบริวารนะครับบุตรหลานบริวารไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวารที่ ยังอยู่นะครับหรือเป็นบุตรบริวารที่ล่วงลับไปแล้วนะครับใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับบุตรบริวารให้โชคนะราศีมีนอ่าเอางี้ถ้าใครไม่มีลูกไม่มีหลานเนี่ย ก็คือหมายถึงน้องหมาน้องแมวด้วยนะ สำหรับราศีมีนนะ น้องหมาน้องแมวนะสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยนะครับ ทั้งยังอยู่แล้วก็ ที่พัดพรากไปแล้วด้วย นะครับบางคนเนี่ยโอ้โหมีน้องหมาน้องแมวที่ที่พัดพรากไปนะครับ คุณก็ลองดูแล้วกันว่าเขาจากเราไปเนี่ยวันที่เท่าไหร่ นะเอาจริงๆถ้าเกิดแบบ ใครช่างสังเกตหรือจำได้กี่โมงกี่นาทีนะครับหรือวันที่เขาเกิดมาถ้าคุณมี ใบเกิดของเขาอะใบเซอร์ของเขาอะเออถ้าเขาเกิดมา วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรเงี้ย ก็ลองมาซื้อดูคือเลขจะต้องเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวเนาะเออหรือไม่ก็บุตรบริวารไงเออนะครับคือตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีไม่ได้เป็นการที่ว่าเฮ้ยทำไมหมอแมนเอาเรื่องของหมาแมวเนี่ยมาเทียบกับบุตรบริวารเอ่อที่เป็นมนุษย์อย่างเงี้ยเฮ้ยมันดูบูลลี่หรือเปล่าไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะครับหมอแมนก็เป็นคนไม่มีไม่มีลูกนะครับแต่ว่าก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับเราก็เลี้ยงเขาดูแลใกล้ชิดแล้วก็ดูแลดีเหมือนเป็นลูกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับหมอแมนแล้วไม่ได้เป็นการที่มาบูลลี่หรือลดคุณค่าของความเป็นมนุษย์นะแต่ว่ามันเป็นการที่ว่าเราเรา ดูแลเขาในสถานะที่ค่อนข้างดีไม่ต่างกันนะครับก็เลยเอามาอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันนี่แหละจริงๆบุตรบริวารบางคนนี่คือไม่ได้มีบุตรแต่ว่ามีเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเป็นบริวารใช่ป่ะเออก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูนะบุตรหลานบริวารหรือว่าน้องหมาน้องแมวของเราเป็นสื่อนำโชค นะครับแนวทางเสริมดวงครับอย่างแรกก็คือทำเกี่ยวกับของกินแล้วก็เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับออกโรงทานได้นะครับอย่างที่สองนะครับทำบุญเกี่ยวกับห้องน้ำนะก็คือการสร้างห้องน้ำซ่อมห้องน้ำ ล้างห้องน้ำนะครับวัดวาอารามหรือว่ามูลนิธิสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะสถานที่สาธารณะต่างๆถ้าเราอยากจะทำเป็นกุศลทำได้หมดเลยนะครับนะ เลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีมีนได้แก่ สอง หก เจ็ดนะครับสอง หก เจ็ดสีนำโชคเน้นสีขาวสีฟ้าและสีม่วงนะครับ เอาละครับครบถ้วนกระบวนความวันนี้กับเลขเด่นดาวดีสิบสองราศีประจำวันพุธที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกแปดพร้อมสีนำโชคสื่อนำโชคและแนวทางเสริมดวงนะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับได้เลขไปแล้วนะครับลองพิจารณาดูว่าชอบหรือไม่สื่อนำโชคที่ให้ไปลองพิจารณาดูนะครับว่ารอบตัวของท่านเนี่ยประสบพบเจอกับอะไรที่พอจะเป็นแนวทาง เป็นสื่อนำโชคให้ท่านได้นะครับสุดแล้วแต่นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของแนวทางเสริมดวงนะครับ เรื่องของดวงดาวหมอแมนพอที่จะ guideline ให้ได้ดวงดาวกับตัวเลขแต่สิ่งที่บอกไม่ได้ก็คือบุญวาสนาของแต่ละบุคคลมากน้อยไม่เท่ากัน อย่างน้อยๆถ้าท่านไปทำบุญเสริมดวงชะตาของท่าน จากที่จะถึงโชคลาภแล้วอีกนิดนึงทำบุญเสริมไปมันก็อาจจะถึงก็ได้นะครับ ก็ขอให้โชคดีกันทุกท่านและกันหยิบจับอะไรขอเป็นเงินเป็นทองนะครับ ขอให้โชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ